สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะเจอกับน้องเพลงเสรีไทยรถสวยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่ๆค่ะน้องเพลงจะพามารีวิวนะคะรถ Toyota Cross 1.8 Hybrid Premium Safety นะคะปี 2022 สีเทาเนาะ ค่าตัวน้องนะคะสำหรับคันนี้ค่าตัวน้องอยู่ที่ 859,000 บาทนะคะผ่อนเริ่มต้น 10,000 บาทนะคะพี่ๆค่ะไมล์น้อยด้วยนะคะสำหรับใครที่มองหานะคะพี่ๆค่ะรถไฮบริดเนาะไมล์น้อยมากๆคันนี้ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวเพลงพาไปชมนะคะสำหรับโฉมหน้าของน้องกันนะ เดี๋ยวให้ดูนะคะพี่ๆค่ะให้ดูกันช้าๆชัดๆเลยนะคะสำหรับโฉมหน้าของน้องนะคะ กระจังหน้าของน้องก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสี เป็นสีออกสีเทานะคะพี่ๆขาเป็นสีเทาดำเนาะ ด้านหน้านะคะ ก็จะมีตัวโลโก้โตโยต้านะคะ เป็นตาสีฟ้าๆนะคะพี่ๆขาสัญลักษณ์ของไฮบริดนะ ตัวไฟพี่ๆขาคันนี้น้องตัวไฟนะคะโคมไฟใสมากๆเลย ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ดวงกลมๆโตๆติดอยู่ด้านหน้าตัวรถนะคะ มาพร้อมกับ ไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ด้วยนะคะ ดวงกลมๆนะคะ ด้านล่างตรงนี้น้องเป็นไฟตัดหมอกนะคะพี่ๆขาตัวนี้น้องจะได้กล้องมาถึง 360 องศาเลยนะคะ มีทั้งด้านหน้าด้านข้างนะคะ ด้านข้างน้องจะติดอยู่ตรงกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็ด้านหลังด้วย นี่เดี๋ยวพาไปชมนะคะพี่ๆขาด้านข้างตัวรถนะคะสำหรับด้านข้างตัวรถคันนี้นะคะ น้องเปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้งสี่เส้นแล้วนะคะ ออกรถไปพร้อมใช้งานเลย ดอกยางหนาๆแน่นๆดำๆกันเลยพี่ๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะ นี่ดอกยางหนาๆแน่น ๆ กันเลย ยางนะคะ เป็นยางแม็กซิสอย่างดีนะคะ แล้วก็น้องได้เป็นแม็กเดิมโรงงานนะคะ นี่ เป็นแม็กเดิมโรงงานเงาๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ของเรามีพี่ช่างนะคะเช็ดทำความสะอาดให้ทุกวันเลยนะคะ ตรวจรถให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะพี่ๆขาของบริษัทตรวจรถจากต่างประเทศนะคะ 274 จุดนะคะ พี่ๆออกรถไปมั่นใจได้เลยนะคะ ชำระแค่ค่างวดนะคะ หรือพี่ๆคนไหนสนใจซื้อสดนะคะ ก็สามารถคุยกับน้องเพลงส่วนตัวได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะ ใส่ช่องทางนะคะ การติดต่อน้องเพลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรหรือว่าบ้านเขียวนะคะ ไว้ให้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะคะพี่ๆค่ะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะคันนี้น้องมาพร้อมกับไฟเลี้ยวติดกระจกนะคะ กระจกของน้องจะเป็นสีเทาเนาะสีเดียวกับตัวรถเลยตัดกับสีดำด้านนะคะพี่ๆค่ะขอบประตูนะคะ ก็จะแต่งเป็นแถบโครเมียมให้แบบนี้รอบคันเลยนี่ แต่งแถบโครเมียมให้รอบคันเลยนะคะ กระจกทุกบานน้องได้เป็นฟิล์มเดิมโรงงานของ โตโยต้านะคะพี่ๆค่ะ สำหรับภายในนะคะ น้องก็จะได้เป็นแผงประตู สี ดำนะคะพี่ๆขาแต่งด้วยแถบนะคะ เป็นแถบสีเทาๆเงินๆแบบนี้เลย ด้านล่างแผงประตูจะมีช่องวางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะพี่ๆขา ตัวน็อตใดๆนะคะ ก็เดิมๆโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยการแงะแกะเปลี่ยนใหม่แน่นอนนะคะ รับประกันโครงสร้างไม่แท้ไม่เดิมนะคะ ด้านหน้านะคะคอนโซลมีช่องเก็บของให้ด้วยนะคะ ช่องเก็บของกว้างๆเลยเดี๋ยวน้องเพลงเปิดให้ดูนี่ เป็นช่องเก็บของกว้างๆเลยนะคะ เก็บของใช้ส่วนตัวหรือเอกสารเกี่ยวกับตัวรถก็ได้นะคะพี่ๆขา แล้วก็ด้านล่างนะคะ นี่ในกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะคะ น้องจะมีตัวแผ่นยางรองเท้ามาให้ด้วยนะคะแผ่นยางรองเท้าสภาพใหม่ๆเงาๆเลยพี่ๆขาตัวเบาะนะคะได้เป็นเบาะ หนังนะคะพี่ๆขาเบาะหนังสีดำนะคะตัดเย็บด้วยตัวด้ายนะคะเป็นสีเทานะคะนี่สภาพภายในตัวรถคือใหม่มากๆนะคะที่สำคัญนะคะน้องเพลงชอบมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะน้องจะได้เป็นในส่วนของมูนรูฟให้ด้วยนะคะมูนรูฟตัวนี้จะสามารถเปิดปิดใช้งานได้นะคะพี่ๆขาตามสะดวกได้เลยนี่จะเปิดรับลมก็ได้นะคะในวันที่อากาศดีๆนะคะขับรถไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะพี่ๆขา เปิดมูนรูฟได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะในส่วนของแผ่นบังแดดน้องจะมีกระจกมาให้ด้วยกระจกของน้องก็คือเปิดปิดไฟให้อัตโนมัติแบบนี้เลยนี่ ไฟติดเหมือนเดิมนะคะพี่ๆขาฟังก์ชันออปชันภายในตัวรถก็คือใช้งานได้ปกติเลย สภาพรถใหม่มากๆเลยนะคะพี่ๆขา เดี๋ยวให้ดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับห้องโดยสารด้านหลังแผงประตูสีดำเหมือนกันพี่ๆขานี่มีช่องวางแก้วน้ำให้ด้วยด้านหลังเบาะนะคะเบาะหนังมีกระเป๋าจิงโจ้ให้ด้วยนะคะพี่ๆสามารถเก็บของเก็บเอกสารได้เนาะ แผ่นพรมได้ๆนะคะพี่ๆขามีมาให้ครบไม่มีคราบเชื้อราแน่นอนนะคะรถของเรานะคะรับซื้อมาคัดเกรดนะคะไม่มีรถจมน้ำมาแน่นอนนะคะ แผ่นยางรองเท้าด้านหลังมีมาให้เหมือนกันนะคะสภาพใหม่ๆแล้วก็ด้านหลังนะคะน้องจะมีแอร์มาให้ด้วยนะคะมีแอร์ด้านหลังด้วยผู้โดยสารด้านหลังนะคะพี่ๆขาไม่ร้อนแน่นอนนี่ตัวเบาะนะคะด้านหลังนะคะนั่งได้2-3 คนเลยมีพนักพิงแขนให้เรียบร้อยเลยพี่ๆขาพนักพิงแขนตัวนี้นะคะแกะออกมาก็จะเป็นช่องวางแก้วน้ำให้2ช่องแบบนี้เลยพี่ๆจะใช้วางแก้วน้ำหรือว่าวางแขนก็ได้เนาะถ้าไม่ใช้งานก็พับเก็บขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาจะได้เพิ่มพื้นที่ในการนั่งเนาะนั่งได้ 2-3 คนเลยเบาะกว้างๆแน่นๆเลยพี่ๆขาเข็มขัดนิรภัยนะคะพี่ๆขามีมาให้ครบนะคะถึง3เส้น3ที่นั่งกันเลยแล้วก็ตัวเบาะตรงนี้นะคะพี่ๆขาสามารถติดตั้งคาร์ซีทได้ด้วยนะคะสำหรับบ้านไหนที่มี เด็กๆนะคะพี่ๆขา นี่ตัวน็อตใดๆนะคะเดิมๆโรงงานแน่นอน นี่ยางเปลี่ยนใหม่ให้แล้วทั้ง4เส้นนะคะแม็กเดิมโรงงานด้านหลังนะคะน้องก็จะได้เป็นกระจกละลายฝ้านะคะพี่ๆขาได้เป็นกระจกละลายฝ้าติดสปอยเลอร์นะคะมีครีบฉลามให้เรียบร้อยเลยนี่บั้นท้ายของน้องสวยมากๆพี่ๆขาสำหรับคันนี้นะคะไฟท้ายไฟเบรกสามารถใช้งานได้ปกติโคมไฟใสๆกันเลยพี่ๆจ๋า โคมไฟใสๆไม่มีคราบเหลืองไม่มีร่องรอยขีดข่วนใดๆเลยนะคะออกรถเหมือนออกป้ายแดงเลยนะคะพี่ๆขาออกรถมือสองกับน้องเพลงนะคะเหมือนออกป้ายแดงเลยนะคะ นี่สภาพใหม่มากๆนะคะด้านหลังน้องก็จะมีตัวโลโก้โตโยต้านะคะพี่ๆขาเป็นตาสีฟ้าๆนะคะสัญลักษณ์ไฮบริดนะคะติดให้ด้านหลังตัวรถเหมือนเดิมแล้วก็มีตัวโลโก้นะคะนี่ Corolla Cross นะคะไฮบริด ติดให้ด้านหลังตัวรถด้วยนะคะแต่งให้สวยๆกันเลยมีกล้องให้ด้วยนะคะด้านหลังน้องก็จะมีกล้องให้ด้วย นี่เป็นกล้องแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา เดี๋ยวให้ดูในส่วนของ ห้องเก็บสัมภาระนะคะพี่ๆค่ะสำหรับคันนี้น้องเป็นระบบโช้คนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าแบบนี้เลย เปิดปิดไฟฟ้าแบบนี้เลย เปิดปิดให้นะคะพี่ๆค่ะประตูท้ายเป็นไฟฟ้านะคะ ด้านหลังห้องเก็บของนะคะพี่ๆค่ะห้องเก็บสัมภาระก็จะกว้างประมาณนี้เลย สามารถเก็บ กระเป๋าเก็บสัมภาระใบใหญ่ ๆ ได้เยอะแน่นอนพี่ๆค่ะด้านล่างก็จะเก็บเป็นอุปกรณ์การช่างให้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะอุปกรณ์การช่างใด ๆ ก็มีมาให้เหมือนกันเนาะ นี่แล้วก็มีไฟให้ด้วยนะคะ ไฟตัวนี้เปิดปิดอัตโนมัตินะคะพี่ๆค่ะ นี่สภาพภายในนะคะห้องเก็บสัมภาระก็ใหม่มากๆเลยนะคะ ใหม่ๆเงาๆนะคะพรมตัวพรมใด ๆ ก็คือใหม่มากๆเลยนะคะพี่ๆค่ะแล้วก็ในส่วนที่สำคัญนะคะ ประตู ไฟฟ้าตัวนี้นะคะพี่ๆค่ะ ประตูท้ายตัวนี้เนาะ ถ้าวันไหนนะคะพี่ๆค่ะ ไม่สะดวกนะคะ ใช้มือเปิดเนาะก็สามารถใช้เท้านะคะเขี่ยไปที่ ด้านล่างนะคะพี่ๆขาตรงนี้เนาะ ใช้จะมีเซ็นเซอร์นะคะพี่ๆขาจับอยู่ประตูก็จะเปิดให้อัตโนมัติเลย นี่ การปิดก็ใช้มือกดก็ได้นะคะพี่ๆขาก็น้องก็จะปิดให้แบบนี้เลย นี่ใหม่มากๆเลยนะคะพี่ๆขามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ฝั่งคนขับยางเป็นไหมให้เราจะสีเส้นเหมือนเดิมเลย กระจกได้ฟิล์มเดิมโรงงานของโตโยต้าทุกบานเลยนะคะพี่ๆขา เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝั่งคนขับด้านในกันบ้างนะคะสำหรับด้านในแผงประตูนะคะพี่ๆขาได้เป็นแผงประตูสีดำ แต่งด้วยแถบสีเทาเงินแบบนี้เลยนะคะ ปุ่ม ล็อกกระจกใดๆนะคะพี่ๆขา มีมาให้ครบเหมือนเดิมเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะพี่ๆขาคันนี้น้องจะมาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ รองรับการรับสายวางสายโทรศัพท์นะคะพี่ๆขาสามารถรับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์ได้นะคะ ปรับเปลี่ยนเพลงนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงใดๆก็คือได้หมดเลยพวงมาลัยนะคะ ใหม่ๆเงาๆนะคะ หุ้มด้วยหนังแบบนี้เลย นี่ใหม่ๆเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยนะคะ พี่ๆขาตัวเบาะก็เบาะหนังเหมือนกันนะคะเบาะหนาๆแน่น ๆ เลยนี่ เบาะใหม่ๆเลยนะคะพี่ๆขาได้รถคันนี้ไปนะคะพี่ๆขาถูกใจแน่นอนนะคะ ได้ในราคานี้ก็คุ้มมากๆเลยนะคะ ในส่วนของหน้าจอนะคะพี่ๆขาหลังพวงมาลัยเดี๋ยวขออนุญาตถอยหลังกลับมานิดหนึ่งในส่วนของหน้าจอแสดงผลหลังพวงมาลัยนะคะ จะเป็นประมาณนี้เลย นี่จับเซ็นเซอร์นะคะ ประตูฝั่งไหนนะคะ เปิดปิดอยู่เนาะนี่ จะขึ้นเป็นหน้าจอแสดงผลให้แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของหน้าจอตรงกลางนะคะพี่ๆขาน้องได้เป็นหน้าจอ ทัชสกรีนนะคะ เกียร์ออโต้แอร์ออโต้นะคะพี่ๆขานี่สวยมากๆเลย สวยทันสมัยมากๆเลยพี่ๆค่ะสำหรับคันนี้นะคอนโซลตรงกลางก็จะมีช่องวางแก้วน้ำให้ถึง2แก้วนะคะ มีในส่วนของช่องเก็บของให้ด้วยนี่ แล้วก็ฝั่งคนขับนะคะพี่ๆค่ะน้องก็จะมีตัวกระจกให้ด้วยนะคะนี่ ถูกใจสาวๆแน่นอนนะคะ มีไฟให้ด้วยนะคะ เปิดปิดไฟให้อัตโนมัติเลย นี่ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะคะ มีมูนรูฟให้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถ ทักหาน้องเพลงได้เลยนะคะ ที่บ้านเขียวนะคะ IDP .0622641295 นะคะ หรือโทรด่วนก็ได้ที่เบอร์ 062651765 นะคะ ขอย้ำกันอีกรอบหนึ่งในส่วนของ รุ่นรถแล้วก็ค่าตัวน้องนะคะ ตัวนี้นะพี่ๆค่ะน้องเป็น Toyota Cross 1.8 Hybrid Premium Safety นะคะ ปี 2022 นะคะ ค่าตัวอยู่ที่ 859,000 บาทนะคะพี่ๆค่ะ 859,000 บาทผ่อนเริ่มต้น 10,000 บาทเท่านั้นเองพี่ๆค่ะรถปี 2022 ไมล์น้อยมากๆนะคะ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเอง นี่ได้ไปในราคานี้ก็คือคุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวแปะช่องทางติดต่อน้องเพลงเสรีไทยรถสวยไว้ให้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่ๆค่ะคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะสวัสดีค่ะ